เห็นแล้วก็ประทับใจจุดเด่นของแต่ละคนตรงไหนบ้าง
ผมรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่เลือกทุกท่านเนี่ยมากันอย่างเงี้ยถามว่าแต่ละคนเก่งอะไรบ้างคงไม่ต้องพูดหรอก
ครับ
เขาก็เก่งอยู่แล้วอย่างพี่ชัดอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยนะแต่เวลาทำงานอีกเรื่องนะ
เห็นอย่างนี้เห็นยังไง
เห็นอย่างเงี้ยเห็นเฮฮาแบบเนี้ยแต่เวลาทำ
อ๋อเห็น
แต่เวลาทำงานเขาจะเป็นอีกคนนึง
ดีๆเอาดีๆ
เขาจะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งอย่างแป๊บเนี่ยเป็นคนซีเรียสเรื่องงานมากคือมีแต่คนอำเขาว่าเฮ้ยเจอแป๊บเดี๋ยวก็เมาตลอดแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ผมว่าเวลาเขาทำงานจริงๆอ่ะคุณไม่เคยเห็นเขาอยู่บ้านเนี่ยเวลาเขาทำงานมันจะเป็นอีกคนนึงไปเลยมันจะเป็นคนที่แบบมุมานะในมุมมองที่ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยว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 แคปซีนนี้แล้วส่งให้ผมเลยป่ะพี่
อ่า
ผมจะไปโพสต์บ้าง
แต่ในมุมที่กูเห็นตอนที่กูไป
กำไรอ่ะเล่นเกม
ส่วนน้องค้นเนี่ยก็จะเป็นน้องชายแสนดี ของทุกคนเป็นคนดีๆในแก๊งนี้นะมีคนดีอยู่สองคน
คนดีๆคนดี
ก็มีน้องค้นกับพี่เอ๋
ๆครับ
อันนี้เป็นพี่ชายที่แสนดี
อ่
อ่า
อ่าก็คือพี่เอ๋เป็นเป็นคนที่บุคลิกภาพไม่เหมือนเสียงว้างของเขาอะ
า จริงจริง
เสียงเขาดุดันแล้วแบบโอ้โหผมคิดในใจนะอยากร้องได้แบบนี้บ้างจังแต่คงความสามารถไม่มีแบบนี้ ตัดภาพมาอีกทีพี่เอ๋สวัสดีครับขอบคุณมากเป็นเป็นอีกแบบ
อ่า
อืม
ดู pidkapom ไลฟ์อีโบลาล่ะเดี๋ยวเอาให้ดู
โคตรเสียหลักเลย
ส่งส่งลิงก์ด่วน
โคตรเสียหลักเลย
เสียทรงเลย
ส่งลิงก์